ท่านประธานที่เคารพ กับผม Naovarat Pongpaiboon สมาชิกวุฒิสภา ขอหารือ ประเด็นเรื่อง วิกฤตศรัทธา การทางการเมือง ในสถานการณ์ปัจจุบัน ที่ทำให้ เกิดความไม่ปกติขึ้น วิกฤตศรัทธาทางการเมืองเนี่ย ผมคิดว่าเกิดขึ้นใน3ภาคส่วนที่สำคัญ ภาคแรกก็คือภาคฐานอำนาจ ที่มีตั้งแต่รัฐบาล เป็นต้นไป ภาคที่2ก็คือภาคการเมือง ภาคที่3ก็คือภาคประชาชน ที่น่าวิตกก็คือภาคประชาชน เพราะมีคนเยาวชนคนหนุ่มสาวเยอะ ท่านประธานครับมีคำ ว่า หนุ่มสาวนั้น ไม่เป็นกบฏก็ไร้ใจ ส่วนสูงวัยแก่แล้ว ยังมีท่าทีเป็นกบฏก็ไร้สมองครับ แต่ผมมองว่าวิกฤตครั้งนี้เป็นการมีส่วนร่วมทางประชาธิปไตย อย่าง รอบด้าน อย่างแหลมคมด้วย ท่านประธานครับ มันมีทางแก้ที่เรากำลังทำกันอยู่สองทางคือหนึ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามมาตรา256แล้วก็มีกระบวนการขั้นตอนอีกหลายวาระ ที่จะทำให้เห็นผล ใช้เวลานาน ผมไม่แน่ใจว่าวิกฤตครั้งนี้จะไปยุติได้อย่างไร นั่นคือทางหนึ่งที่เรากำลังพยายามทำกันอยู่ ทางที่สองก็คือยุบสภาครับ ยุบสภาด้วยเหตุผลที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผ่านประชามติ ฉันทามติ ประชาชนถึง16ล้านคน ก็เป็นความชอบธรรมถ้าเกิดวิกฤต อันแก้ไม่ได้ก็คือต้อง คืน อำนาจ วินิจฉัยให้กับประชาชนด้วยการเลือกตั้งใหม่ ก็มีสองทางเท่านี้ ซึ่งจะอย่างไรก็ตาม ผมเห็นด้วยในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญในมาตรา269คือที่มาของวุฒิสภา เพื่อให้ โยงกับความกับประชาชน มากขึ้น ให้เป็นธรรมมากขึ้น เห็นด้วยกับการแก้มาตรา272ที่ วุฒิ ไม่ควรไปทำหน้าที่เลือกนายก ก็เห็นด้วยตรงนี้ครับ นี่เป็นการ เสนอทางเลือก ที่ผมคิดว่า เป็น ประชาธิปไตย แบบ มีส่วนร่วมของภาคประชาชน อย่างแหลมคม ท่านประธานครับ ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยบอกว่า ประชาธิปไตยนั้น ไม่ใช่หมายถึงประชาชนเป็นใหญ่ แต่ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ครับ ผมอยากจะขยายความเพิ่มเติม ว่า ประชาธิปไตยนั้นหมายถึงอำนาจอันชอบธรรมของประชาชน ในการบริหารและจัดการเรื่องที่เป็นไปเพื่อ ประโยชน์สุขของส่วนรวมเป็นหลักและเป็นใหญ่ ขอเน้นว่าประโยชน์สุขของส่วนรวมนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่ เราอยากจะขยายความให้ชัดเจนว่าอำนาจอันชอบธรรมนั้น มีสี่ ภาคส่วนของอำนาจคือหนึ่ง การได้มาซึ่งอำนาจต้องชอบธรรมครับ สอง การทรงไว้ซึ่งอำนาจต้องชอบธรรม สามการใช้อำนาจต้องชอบธรรม ทั้งสามส่วนนี้ครับและส่วนที่สี่สำคัญที่สุดคือการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วม ในอำนาจนั้นต้องชอบธรรมด้วย ตรงนี้แหละครับที่สำคัญมาก คือความเป็นประชาธิปไตย แบบมีส่วนร่วมที่แท้จริง ผมอยากจะเปรียบเทียบสถานการณ์วันนี้ว่าที่ผมบอกว่ามีอยู่สามภาคส่วนคือภาคฐานอำนาจ ฐานพรรคการเมืองแล้วก็ฐานภาคประชาชน สามส่วนนี้เหมือนกับ สระน้ำสามสระครับ มีน้ำใสอย่างกระจกปานกระจก แต่ครั้นชะโงกไปดู มีปลิงอยู่ใต้น้ำนั้นครับ ทั้งสามสระนั้นเลย ทำให้นึกถึงคำกลอนขุนช้างขุนแผนที่ว่า เป็นกินน้ำเห็นปลิงทุกสิ่งไป กินน้ำเห็นปลิงครับสถานการณ์วันนี้ ผมขอภาพฉายครับ อาจจะมองไม่เคยเห็นแต่ผมจะอ่านให้ฟัง เป็นข้อคิดเห็นทางการเมืองต่อสถานการณ์ปัจจุบันครับ 1. รัฐและสังคมควรรับฟังข้อเรียกร้องและข้อเสนอแนะในทุกประเด็นจากทุกฝ่าย เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีด้วยความจริงจังและจริงใจ 2. รัฐต้องมีหน้าที่ดูแลและป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรง จากการชุมนุมอย่างสงบและสันติ สงบและสันติของทุกฝ่าย 3. สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสัญลักษณ์องคุณแห่งสามัคคีธรรมของบ้านเมือง ไม่พึงนำมาเป็นเงื่อนไขข้อขัดแย้งทางการเมือง ข้อ 4 เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในทุกประเด็นที่เป็นธรรมในทุกประเด็นที่เป็นธรรมอันนำไปสู่ประชาธิปไตยแบบประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ
ครับท่านสมาชิกครับผม อยากจะชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอหารือ ก่อน